โอ้โห กระเด็นเลยค่ะเพื่อนๆโอ้โหใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆเร่งการติดดอกออกผลนะคะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงได้ด้วยนะคุณนายตื่นสายแบบแขวนไหมค่ะแม่ก้อยก็มองเอ๊ะทำไมดอกคุณนายตื่นสายของแม่ก้อยนะไม่ค่อยออกดอกแล้วยอดของคุณนายตื่นสายนะมีอาการแบบเป็นจุดๆด่างๆอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆโอ้คุณนายตื่นสายมีเพี้ยแป้งมาบุกด้วยเหรอคะเนี่ยโอ้ดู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  ขาวเนี่ยเพื่อนๆนี่นี่นี่ตรงนี้ก็มีโอ้เขาซุกอยู่ในดินอยู่ในกระถางค่ะเพื่อนๆโอ้ช่วงนี้อากาศหนาวค่ะแต่ทำไมเพี้ยแป้งเยอะอย่างนี้คะเพื่อนๆ โอ้โห อย่างนี้สงสัยแม่ก้อยจะไม่ได้กินน้อยหนาแล้วค่ะเพื่อนๆโอ้นี่ลูกข้างบนก็ไม่เว้นค่ะเพื่อนๆเนี่ยเนี่ย โอ้ สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยพาเพื่อนๆมาทำสูตรนี้นะคะสูตรนี้เพียงสามบาทไล่มดไล่หนอนไล่แมลงไล่หอยทากนะคะไล่ยุงนะคะจิ้งจกตุ๊กแกแบบง่ายๆค่ะ ด้วยสิ่งนี้กันเลยค่ะสูตรนี้ง่ายจังไล่มดไล่หนอนไล่แมลงไล่เพลี้ยนะคะไล่ปลวกแบบง่ายๆนะคะทั้งในบ้านและในสวนนะคะวัสดุอุปกรณ์ค่ะจากในห้องครัวกันเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าอันดับแรกนะคะเป็นเกลือนะคะเกลือถึงนี้นะคะสามบาทค่ะเพื่อนๆจ๋าอันดับต่อไปค่ะเป็นกระเทียมนะคะกระเทียมหนึ่งกำมือนะคะกระเทียมนะคะสามารถกำจัดเชื้อโรคเชื้อรานะคะทางใบและทางดินได้นะคะค่ะเป็นนมนะคะเราใช้นะคะนมจืดหนึ่งแก้วนะคะเป็นนมบูดนมเหลือนะคะที่ลูกๆของเราไม่กินนะคะได้หมดเลยนะคะอันดับต่อไปค่ะเป็นน้ำยาล้างจานนะคะอันดับต่อไปค่ะเป็นผงชูรสนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะอันดับต่อไปก็เป็น ป๊อกกี้ที่ฉีดพ่นของเราแล้วเพื่อนๆก็เตรียมเลยค่ะน้ำสะอาดนะคะ หนึ่งถึงสอง ลิตรนะคะได้เลยนะคะเริ่มกันเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเตรียมครกมาเลยค่ะกระเทียมค่ะหนึ่งกำมือหรือหนึ่งถ้วยอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆตามเลยจ้า ทำพอแหลกๆนะคะเพื่อนๆแหลกแล้วค่ะเพื่อนๆอยากได้สูตรปลอดภัยค่ะในการไล่มดไล่หนอนไล่แมลงนะคะแม่ก้อยนี่ ปลอดภัยต่อผู้ใช้นะคะพืชผักงามสวยจ้าสูตรนี้เลยจ้ะ กระเทียมค่ะใส่ลงไปในน้ำสะอาดเลยค่ะเพื่อนๆ ต่อไปนะคะเพื่อนๆใส่เกลือลงไปนะคะเพื่อนๆหนึ่งช้อนเลยค่ะเห็นมดเห็นแมลงค่ะทำสูตรนี้ไว้ใช้ในบ้านกันเลยค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะหนึ่งช้อนค่ะต้นไม้นะคะฟื้นคืนไวๆนะคะติดดอกออกผลดีแบบง่ายๆค่ะเราใช้นะคะผงชูรสเลยค่ะหนึ่งช้อนเช่นกันค่ะเพื่อนๆ ค่ะใส่ลงไปเลยจ้าเราใส่นะคะนมจืดนะคะหนึ่งแก้วเลยนะคะเร่งเขียวเร่งการเจริญเติบโตแบบง่ายๆเร่งการติดดอกออกผลนะคะใช้แทนสารจับใบค่ะเพื่อนท่านไหนค่ะปลูกผักกินใบค่ะแม่ก้อยอยากไล่แมลงแบบธรรมชาติค่ะนี่เราใส่นะคะนมลงไปเลยค่ะหนึ่งแก้วค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลย ต่อไปค่ะเราใส่น้ำยาล้างจานเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเป็นสารจับใบนะคะยึดกับตัวแมลงได้เห็นผลมากๆค่ะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยนะคะหนึ่งช้อนเลยค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆ สูตรนี้ทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีเลยจ้าแล้วก็มาดูวิธีใช้เลยค่ะใส่ต่อที่ฉีดพ่นนะคะขนาดหนึ่งลิตรนะคะเราผสมนะคะสูตรไล่แมลงสูตรนี้นะคะอยู่ที่นะคะหนึ่งร้อยมลนะคะเพื่อนๆจ๋า
ค่ะ
ตักเลยอืมอยู่ที่นะคะครึ่งแก้วใบนี้ค่ะเพื่อนๆจ๋าหนึ่งร้อยมลจ้าสูตรนี้เลยค่ะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงขั้นเด็ดขาดค่ะใส่ลงไปเลยจ้า มากันที่จุดเกิดเหตุเลยค่ะคุณนายตื่นสายของแม่ก้อยแย่แล้ว ปลูกแบบแขวนก็เจอเพี้ยแป้งค่ะไม่น้อยหน้าที่ปลูกกับดินเลยนะคะเพื่อนๆรดนะคะลงไปก่อนเลยค่ะเพื่อนๆหนึ่งแก้วค่ะแล้วลดลงดินเลยค่ะ
ราด
นี่กำจัดมดแมลงเพี้ยหนอนนะคะที่ซุกซ่อนอยู่ในดินนะ ราดลงไปเลยสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆเลย
ตามด้วยแบบฉีดพ่นเลยค่ะ
โอ้โหจากที่ขาวๆค่ะเพื่อนๆ เจอสูตรนี้เข้าไปไม่ขาวเลยค่ะเริ่มเห็นตัวแดงๆแล้วเน้นๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า เพื่อนๆก็ลูบเลยนะคะ ลูบออกเลยค่ะเพื่อนๆโอ้เหนียวเหนียวอะค่ะเพื่อนๆจ๋า ลูบเลยค่ะเพื่อนๆโอ้ นี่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  เพี้ยแป้งจ้าเพื่อนๆดูเพี้ยแป้งค่ะจับขั้วค่ะขั้วดอกของคุณนายตื่นสายค่ะเพื่อนๆนี่ฉีดพ่นเลย จับตามกระซอกขั้วดอกดีๆค่ะเพื่อนๆเล็งให้ตรงจุดเลยค่ะเน้นๆเลยฉีดพ่นนะคะทุกจุดเลยนะคะตามขั้วดอกของคุณนายตื่นสายค่ะเนี่ยเพราะว่าเราเห็นเพี้ยแป้งนะคะเพื่อนทุกขั้วทุกดอกเลยค่ะเพื่อนจ๋า
เพื่อนก็
กะเพราค่ะก็มีเพี้ยแป้งเช่นกันนะคะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยค่ะ บนใบนะคะใต้ใบนะคะเพื่อนๆเขาชอบซุกอยู่ค่ะเพื่อนๆจับเลยค่ะเพื่อนๆโอ้หลุดเลย อืมหลาบของหนูค่ะแม่ก้อยมีอาการนะคะใบจุดใบด่างใบดำนะคะแถมช่วงนี้มีอากาศหนาวนะคะช่วงเช้าๆตอนกลางคืนนะคะมีราน้ำค้างเกิดขึ้นที่ต้นกุหลาบของหนูค่ะแม่ก้อยนี่เพื่อนใช้สูตรนี้เลยจ้าเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าไล่เพี้ยไฟไล่แดงได้ด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าสูตรนี้เลยเร่งการแตกใบแตกยอดได้ดีจ้าต้นโหระพาของหนูค่ะยอดหงิกยอดหดยอดสลดยอดเหี่ยวนะคะแม่ก้อยขา ใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆเพราะเจอเพี้ยดำมาค่ะเพื่อนๆจ๋าเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้จะเห็นถนัดกว่า นี่เป็นตัวอย่างนี้นะคะเพื่อนๆแมลงระบาดมากนะคะฉีดพ่นทุกวันนะคะในช่วงเช้าและเย็นได้เลยนะคะนี้ไล่ยุงได้ด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลย ไปเลยค่ะเพื่อนๆหนูมีหอยทากเยอะค่ะแม่ก้อยฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยจ้ะ
บ้าน
มดไม่ใช่มีแต่กับต้นไม้นะคะมดอยู่ในบ้านมดอยู่ในสวนเช่นกันค่ะแม่ก้อยเพื่อนๆก็ฉีดพ่นสูตรนี้ได้เลยจ้าเพื่อนดู เยอะแยะเชียวฉีดพ่นเลยค่ะ อ่า โอ้โหไม่ต้องนับหนึ่งสองสามให้นานค่ะเพื่อนๆจ๋าเห็นผลมากๆเพื่อนๆดูนิ่งเลย สูตรแบบธรรมชาติค่ะแต่เห็นผลมากๆดูนี่ก็ใช่นี่ก็ใช่บ้านมีแมงมุมเยอะค่ะแม่ก้อยฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆฉีดเลย ไปเลยไปเลยมะนาวของหนูค่ะแม่ก้อยบานแล้วค่ะแต่มีมดดำมดแดงมากวนเยอะมากๆค่ะแม่ก้อยเพื่อนๆใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะเพื่อนๆต้องฉีดพ่นแบบโชยๆนะ ไม่ฉีดแรงนะคะเพื่อนๆ ปรับหัวฉีดพ่นด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นเลยเวลาฉีดพ่นสูตรไล่แมลงนะคะเพื่อนๆพยายามฉีดเหนือลมนะคะเพื่อนๆค่ะไม่เหลือไปแล้วคุณมดโอ้เราเจอรังมดแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ขึ้นต้นมะนาวเลยค่ะเพื่อนๆเน้นๆไปที่รังค่ะเพื่อนๆจ้ะ ไปละไม่เห็นละที่สวนนี้ก็มีแมลงวันนะคะเพื่อนๆใช้สูตรนี้ได้เลยค่ะพ่นเลยค่ะเพื่อนๆไปเลยมะเขือของเพื่อนๆนี่ โซมมากๆโอ้ เพื่อนๆดู มีเต่าแตงด้วยฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆพ่นเลยค่ะเพื่อนๆนี่ใต้ใบอย่างนี้แหละแหล่งที่เธออยู่เลยค่ะเพื่อนๆโอ้เดินละ อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้เจอบุกเจอบุกค่ะเพื่อนๆมาที่จุดเกิดเหตุเลยค่ะผลไม้อยู่ที่สวนของหนูค่ะแม่ก้อยเจอเพี้ยแป้งเจอมดดำมดแดงเยอะมากๆค่ะแม่ก้อยโอ้เพื่อนๆดู โอ้ด้วยรักและสามัคคีค่ะเพื่อนๆชวนกันมาอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์เลยเราก็ฉีดพ่นด้วยสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลย ฉีดพ่นให้ทั่วๆเลยค่ะเพื่อนๆแค่แป้งเขาเหนียวมากๆนะคะเพื่อนๆเน้นๆเลยโอ้เพื่อนๆดูโอ้นี่จากขาวๆเนี่ย แดงพึบแดงพับอย่างนี้เลยหลายลูกหลายผลโดนหมดค่ะเพื่อนๆจ๋า โอ้โห กระเด็นเลยค่ะเพื่อนๆโอ้โหใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆกระเด็นน่ะ โอ้ เห็นผลมากๆค่ะเพื่อนๆโอ้ทำไว้ใช้กันเลยค่ะ โอ้โห หลักฐานค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆก็เอามือลูบๆเลยค่ะเพื่อนๆโอ้ นี่นี่นี่ โอ้เพียแป้งค่ะเพื่อนๆลูบเลย เนี่ยออกนะคะเนี่ยเพื่อนๆอ๋อ โอ้เพื่อนๆต้องมาฉีดสูตรนี้เลยนะคะพ่นเลยนี่ลืมนะคะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นนะคะ สูตรนี้นะคะ ที่ลำต้นแล้วก็ฉีดพ่นลงดินด้วยนะอ่าเขามาจากทางดินค่ะเพื่อนๆให้กุหลาบนะคะออกดอกใหญ่ๆสีสวยเสมอนะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะฉีดพ่นไล่แมลงด้วยนะคะเพื่อนๆนี่ดู นี่โอ้โหหลายท่านถามค่ะทำไมกุหลาบของหนูใบเป็นรูอย่างนี้ค่ะแม่ก้อยเพื่อนๆใช้สูตรนี้นะคะเจอด้วงอะค่ะเพื่อนๆจ๋าด้วงเขาออกมาตอนกลางคืนค่ะกลางวันก็ไม่เห็นเขาแล้วค่ะเพื่อนๆสำคัญค่ะฉีดพ่นลงดินเลยจ้าเขาซุกอยู่ในดินค่ะเพื่อนๆอาการนะคะพริกเป็นโรคใบหงิกใบงอค่ะไม่แตกใบแตกยอดเลยค่ะแม่ก้อยเจอเพี้ยไฟลายแดงค่ะแม่ก้อยขาเพื่อนๆก็ฉีดพ่นด้วยสูตรนี้กันเลยค่ะพ่นเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นสูตรที่เด็ดขาดมากแต่อ่อนโยนนะคะฉีดพ่นที่ใบพริกได้นะคะเพื่อนๆจ๋าพ่นทางดินเลยค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆจะเห็นถนัดค่ะโอ้โหเพียแป้ง ตึมมากๆเลยโอ้ปล่อยไว้ไม่ได้ค่ะเพื่อนๆพ่นเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าใต้ใบนี่สำคัญเลยค่ะเพื่อนๆเลยนะคะ เพี้ยอ่อนค่ะเพื่อนๆเล็กๆไข่เหลืองๆอย่างนี้นะคะเพื่อนฉีดพ่นให้ทั่วเลยค่ะยิ่งเลย มดดำมดแดงเพี้ยอ่อนค่ะเพื่อนๆ กะเพราค่ะงามๆเขียวแข็งแรงดีค่ะฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆโอ้แข็งแรงมากๆค่ะเพื่อนๆ พ่นเลยค่ะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้เยอะนะคะหนูปลูกเป็นสวนเป็นไร่เลยค่ะแม่ก้อยค่ะหนูปลูกเพื่อเป็นอาชีพค่ะเพื่อนๆใช้อัตราส่วนดังต่อไปนี้เลยนะคะแม่ก้อยใช้นะคะหนึ่งแก้วนะคะ สองร้อยห้าสิบมลค่ะต่อน้ำนะคะยี่สิบลิตรค่ะเพื่อนๆแบ่งอย่างละครึ่งเลยจ้านี่ก็ใส่นะคะน้ำยาล้างจานนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะต่อน้ำยี่สิบลิตรนะคะ นี่ ไปฉีดพ่นไล่แมลงได้เลยค่ะเพื่อนเราก็ราดรดเลยค่ะพืชผักตระกูลคะน้านะคะผักกินใบค่ะราดรดได้หมดเลยค่ะเพื่อนๆเลยค่ะเพื่อนๆมีพวกผักตระกูลคะน้านะคะเพื่อนๆจ๋าเขาจะมีหนอนใยผักนะคะเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนมาสังเกตเลยถ้าใบผักเพื่อนๆเป็นอย่างเงี้ยเพื่อนๆเจอหนอนใยผักบุกแล้วค่ะเพื่อนๆนี่สูตรนี้นะคะกำจัดได้แบบง่ายๆเลยจ้าชวนชมค่ะไม่เห็นตัวอีกแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋านี่เห็นแต่ใบแหว่งๆแล้วก็เป็นอึเขานะคะเล็กๆนี่แสดงว่าหนอนตัวเล็กๆค่ะเพื่อนๆเราต้องใช้ค่ะสูตรนี้ค่ะราดรสฉีดพ่นนะคะคุมไว้เลยค่ะเพื่อนๆนี่ นี่เด็ดขาดมากนะคะ บำรุงพืชผักได้ทุกชนิดนะคะเร่งการติดดอกออกผลค่ะเพื่อนๆ อ๋อชมกำลังงามๆแคแดงค่ะกำลังงามๆค่ะเพื่อนๆแล้วก็ราดรสที่ใช้พุ่มเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ อืมน่ากิน โอ้ต้นไม้ค่ะเจอหนอนชอนใบบุกค่ะเพื่อนๆอากาศเปลี่ยนแปลงเนาะโอ้โหเพื่อนดู อ่าแล้วก็ราดรสฉีดพ่นด้วยสูตรนี้กันเลยค่ะเพื่อนๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ ไล่มดไล่แมลงกันแบบง่ายๆเร่งการแตกใบแตกยอดได้ดีนะคะพริกค่ะแม่ก้อยปลูกพริกสงสัยจะไม่ได้กินค่ะเจอเพี้ยไฟลายแดงเยอะนะคะและพริกของหนูยังเป็นโรคกุ้งแห้งค่ะแม่ก้อยเพื่อนๆฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะ นี่สูตรนี้นะคะอ่อนโยนนะคะโดนดอกได้ค่ะเพื่อนๆจ๋าเร่งการติดดอกออกผลนะคะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงได้ด้วยนะเพื่อนๆนี่ โอ้ <laughs> ดอกดีแข็งแรงมากๆค่ะเพื่อนๆโอ้มะนาวค่ะเพื่อนๆแตกดอกพึบพับค่ะเต็มต้นทุกจุดกันเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าโอ้โห นี่ ขาวโพลนทั้งต้นอย่างนี้นะคะเพื่อนจ๋าราดรดนะคะที่ใช้กิ่งเลยค่ะเพื่อนๆราดรดเลยตรงนี้ค่ะเพื่อนๆแล้วก็ใต้ต้นด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าราดรดเลยโอ้ ดอกเยอะ <laughs> ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยค่ะจนจบคลิปวิดีโอนะคะถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะอย่าลืมกด subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะบ๊ายบายไปก่อนนะคะสูตรไล่แมลงแบบง่ายๆจ้า